เวเบอร์ วีแคร์
สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์สิงห์ศิลาลักษณ์ บริษัทเวเบอร์ตราตุ๊กแก วันนี้เราจะมาแนะนำการปูกระเบื้องอย่างถูกวิธีกับทีมช่างเทคนิคของเวเบอร์ครับ เครื่องมือและวัสดุในการปูกระเบื้องมีดังนี้ครับ หนึ่ง เกียงหวีขนาด ห้าคูณสิบ มิลลิเมตร ใช้สำหรับปูโมเสกกระเบื้องขนาดเล็กที่มีขนาดไม่เกิน สิบ เซนติเมตร ซึ่งสามารถปูได้พื้นที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตารางเมตร เกียงหวีขนาด หกคูณหก มิลลิเมตร ใช้สำหรับกระเบื้องเซรามิกที่มีขนาดตั้งแต่ สิบคูณสิบ เซนติเมตร และไม่เกิน สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร ใช้พื้นที่ประมาณ ห้าถึงหก ตารางเมตร เกียงหวีขนาด สิบคูณสิบ มิลลิเมตร ใช้สำหรับกระเบื้องแกรนิโต หินแกรนิต และหินอ่อน กระเบื้องขนาดตั้งแต่ สี่สิบ เซนติเมตร เป็นต้นไปนะครับ และได้พื้นที่ประมาณ สองถึงสาม ตารางเมตร สอง เกียงใบโพและถังผสม เราใช้สำหรับตักและผสมกาวซีเมนต์ สาม สว่านไฟฟ้าและหัวปั่น เราใช้สำหรับการปั่นกาวซีเมนต์เพื่อให้เกิดความสม่ำเสมอในเนื้อของกาวซีเมนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ เราใช้ตัวดูดกระจกในการจับกระเบื้อง เพื่อให้มีความถนัดในการติดตั้ง ห้า แปรงสลัดน้ำ เราใช้สำหรับทำความสะอาดพื้นผิวก่อนจะติดตั้งกระเบื้องลงไป หก ค้อนยาง เราใช้สำหรับการเคาะกระเบื้อง เพื่อให้หน้าสัมผัสของหลังกระเบื้องแนบติดกับกาวซีเมนต์และปรับระดับกระเบื้อง เจ็ด เราใช้ตัว spacer ในการจัดร่องเพื่อให้ร่องกระเบื้องมีความเสมอกันตลอดแนวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มสาธิตการปูกระเบื้องอย่างถูกวิธีกับทีมช่างเทคนิคของเวเบอร์ครับ เริ่มจากการตรวจสอบแผ่นกระเบื้องที่จะนำมาติดตั้งต้องแห้งและสะอาดปราศจากคราบสกปรก สามารถทำความสะอาดแผ่นกระเบื้องได้ด้วยฟองน้ำชุบน้ำและเช็ดด้วยผ้าแห้งก่อนนำมาผึ่งให้แห้ง และก่อนที่เราจะทำการติดตั้งกระเบื้องลงไป หากมีคราบปูนให้ทำการสกัดออกก่อน จากนั้นทำความสะอาดพื้นผิว ขจัดฝุ่นผงออก และใช้แปรงสลัดน้ำพรมน้ำจนทั่ว แล้วขัดทำความสะอาด รอจนพื้นผิวแห้งสนิท จากนั้นมาถึงขั้นตอนการผสมกาวซีเมนต์ ผสมตามอัตราส่วน กาวซีเมนต์สามส่วน ต่อน้ำหนึ่งส่วน โดยตักน้ำลงในภาชนะผสม แล้วตามด้วยกาวซีเมนต์ ใช้สว่านไฟฟ้ากับหัวปั่น ปั่นรอบต่ำจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน พักประมาณ สามถึงสี่ นาที เพื่อให้สารเคมีในกาวซีเมนต์ทำปฏิกิริยากับน้ำ เมื่อผสมเสร็จควรใช้ให้หมดภายใน สี่สิบห้า นาที และไม่ควรเติมน้ำลงไป เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพของกาวซีเมนต์ลดลง วิธีการปาดกาวซีเมนต์เพื่อติดตั้งกระเบื้องมีดังนี้ครับ ให้ตักกาวซีเมนต์ลงบนพื้นผิว แล้วใช้เกียงหวีปาดกาวซีเมนต์ลงบนพื้นผิวที่จะทำการปูกระเบื้องให้ทั่ว การปาดจะทำมุมเอียง สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศากับพื้น เพื่อสร้างเส้นตลอดแนว โดยปาดไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับการปาดกาวซีเมนต์บนหลังกระเบื้องนะครับ ให้ปาดกาวซีเมนต์บางๆ ทั่วทั้งแผ่น เพื่อช่วยให้กระเบื้องประสานแนบสนิทกับกาวซีเมนต์ และช่วยให้กระจายแรงกันอย่างสม่ำเสมอ เริ่มขั้นตอนการติดตั้งกระเบื้องลงบนกาวซีเมนต์ที่เราเตรียมไว้นะครับ โดยให้แนวลอนกาวซีเมนต์ขนานกับขอบกระเบื้อง เพื่อจะสามารถไล่อากาศที่อยู่ระหว่างลอนให้ออกมาจากหลังกระเบื้องได้อย่างรวดเร็ว กดกระเบื้องลงบนพื้นให้แนบสนิท แล้วใช้ค้อนยางเคาะลงไปที่กระเบื้องเบาๆ ทั่วทั้งแผ่นกระเบื้อง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เห็นว่าการลากเกียงหวีที่ถูกต้องนะลอนของเกียงหวีก็จะเป็นลักษณะของแนวตรงลักษณะอย่างนี้ วิธีปูกระเบื้องก็คือว่าขอบของกระเบื้องเนี่ยนะครับ ก็จะขนานไปกับแนวของกาวซีเมนต์ที่เป็นเส้น ตอนที่ปูกระเบื้องไปแล้วเนี่ยนะฮะมีการขยับหรือมีการเคาะกระเบื้องสักหน่อยนะฮะเล็กน้อยนะอากาศข้างใต้เนี่ยก็จะถูกไล่ไปเนี่ยว่าเกือบหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อดีก็คือว่าการกระจายตัวของกาวซีเมนต์เนี่ยนะฮะกระจายไปทั่วแผ่นทำให้เมื่อกาวซีเมนต์แห้งแล้วนะครับการรับแรงของกระเบื้องก็จะดี จะทำให้การปูกระเบื้องเนี่ยนะฮะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เราลองมาดูการลากเกียงหวีแบบผิดวิธี จะเห็นว่าลักษณะของลอนเกียงหวีจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ การลากเกียงหวีในลักษณะนี้ เวลาเราปูกระเบื้อง จะเกิดการกักตัวของอากาศอยู่ใต้กระเบื้อง ซึ่งถ้าเกิดว่ากาวซีเมนต์แห้งแล้วนะครับ เราเคาะกระเบื้องไปบริเวณที่มีอากาศนะฮะอยู่ใต้ก็จะเกิดเสียงกรวง การรับแรงลักษณะนี้นะฮะก็จะไม่ค่อยดี ถ้าเกิดว่ามีของหนักเนี่ยหล่นใส่บริเวณที่เป็นโพรงอากาศอยู่ข้างใต้ โอกาสที่จะเกิดกระเบื้องแตกเนี่ยค่อนข้างจะสูง ทีนี้จะเห็นว่าหลังจากที่ปูแล้วเนี่ยเราขยับกระเบื้อง หรือว่ามีการเคาะเต็มที่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าทิศทางของเกียงหวีเนี่ยเป็นตัวล็อกอากาศทำให้อากาศเนี่ยนะฮะอยู่ข้างใต้กระเบื้องไม่สามารถออกไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ไม่สามารถรับแรงได้ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องลักษณะของหนักหล่นใส่กระเบื้องบริเวณนี้ก็โอกาสที่จะแตกค่อนข้างจะสูงนะครับ กาวซีเมนต์นี้นะครับจะปูกระเบื้องตั้งแต่ความหนา สองถึงสิบ มิลลิเมตร เมื่อเราติดตั้งกระเบื้องลงไปแล้ว ให้ใช้ค้อนยางเคาะให้เรียบร้อยนะครับ และเมื่อวางกระเบื้องลงไป ความหนาของกาวซีเมนต์จะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งของขนาดเกียงหวีที่เราใช้ในการปูกระเบื้อง เมื่อปูกระเบื้องเสร็จแล้วจะใช้ spacer เพื่อกำหนดขนาดร่องยาแนวระหว่างกระเบื้อง และทิ้งให้กาวซีเมนต์แห้งตัวอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อกาวซีเมนต์แข็งตัวดีแล้ว ก่อนที่จะทำการยาแนวในร่องกระเบื้อง ควรที่จะทำความสะอาดร่องกระเบื้องให้เรียบร้อย ขจัดพวกเศษปูน หรือสิ่งสกปรกต่างๆออกให้หมดก่อน แล้วค่อยทำการยาแนว การปูกระเบื้องอย่างถูกวิธีเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ถ้าหากเราใส่ใจตั้งแต่อุปกรณ์การปูกระเบื้อง การเลือกใช้กาวซีเมนต์ที่มีคุณภาพและเหมาะสม สามารถลดปัญหาการปูกระเบื้องได้นะครับ
เวเบอร์ We Care.